สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงนะคะ ในส่วนของการดูดวง คลิป Pick a Card นะคะ เช่นเคยเนาะ วันนี้จะทำในหัวข้อนะคะ ดวงของคุณจะรวยไหมนะคะ ดูรวมๆเลยนะคะ ทั้งทั้งตลอดไปหรือทั้งชีวิตเลยนะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ แต่ตรงนี้นะคะต้องบอกไว้เลยว่าจะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นแล้วก็จะไม่อาจจะไม่แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะเป็นดูในให้เป็น guideline หรือให้เป็นกำลังใจเพื่อให้เรามีความหวัง อันไหนที่ดูแล้วดีก็ยิ่งทำให้เรามีความหวังหรือต้องไปให้ถึงในจุดนั้น แต่อันไหนที่ดูแล้วไม่ดีนะคะ ก็เราก็สามารถที่จะนะคะเป็น guideline ได้ว่าเราต้องทำอย่างไรเพื่อจะไม่ให้เป็นอย่างดวงที่ที่ออกมาไม่ดีนะคะ ก็มาดูไพ่กันเลยนะคะ มีไพ่สามกองนะคะ ให้เลือกเช่นเคยนะคะ ตามลำดับจากซ้ายไปขวาเนาะ เป็นเลขกองที่หนึ่ง สอง สามแล้วกัน ให้เลือกหมายเลขที่คุณชอบนะคะ หรือดูกองไหนชอบ ก็ให้เลือกกองนั้นนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม ตามลำดับเนาะค่ะ ก็ให้อธิษฐานนิดนึงว่านะคะ เราจะรวยไหมนะคะ หรือในลักษณะของบางคนอาจจะถามให้คนอื่นก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเหมือนกับเอ่อถ้าเราอาจจะ เข้ามาดูเพื่อจะอยากถามให้กับ คนในครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ก็มีไพ่อยู่สามกองนะคะ ให้เวลาห้าวินาทีในการเลือกไปเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูตามลำดับกองที่หนึ่งเลยนะคะ ว่านะคะ เราจะรวยไหมนะคะ นะคะ ก็คือหัวข้อวันนี้นะคะ เราจะรวยไหมนะคะ หรือเขาคนเนี้ยที่เลือกกองเนี้ยจะรวยไหม หรือเขาคนเนี้ยรวยไหมอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราจะถามว่าถามคนบุคคลอื่นก็ได้ว่าคนเนี้ยเขารวยจริงไหมนะคะ ลักษณะนี้เนาะค่ะ ก็คือนะคะ ใครที่เลือกกองนี้นะถามว่าจะรวยไหมทั้งชีวิตเนี่ยนะคะ หรืออนาคตเนี่ยนะคะ โดยรวมจะเป็นอย่างไรในเรื่องของฐานะหรือการเงินนะคะ ต้องบอกเลยนะคะกองกองนี้มีเงินเท่าไหร่เนี่ย ก็ก็อาจจะเป็นในลักษณะของการไม่พอ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ดูแลครอบครัวนะคะ หรือเกื้อหนุนคนอื่นนะคะ แม้กระทั่งการให้นะคะ ไม่มีไม่มีคำว่าสิ้นสุดสำหรับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีความกตัญญู มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่น หรือเห็นคนอื่นมีความสุขแล้วคุณก็มีความสุข บางครั้งตัวเองอดนะคะ เหมือนกับอาจจะเป็นในลักษณะของการเปรียบเทียบนะคะ ว่าวันหนึ่งนะคะ คุณไม่มีเงินเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีเงินเยอะแต่ พี่น้องหรือพ่อแม่นะคะโทรมาเพื่อจะอยากได้เงิน ในในลักษณะตรงนี้คุณอาจจะให้นะคะ โดยที่จนจนหมดตัวเลยนะคะในในบัญชีเนี่ยอาจจะศูนย์เลยแต่ตัวเองอะยอมอดนะคะเพื่อ เหมือนกับยังยังหาได้นะคะยังยังทำงานอยู่อะไรเงี้ยนะคะในลักษณะช่วยแบบช่วยจนหมดตัวเลยก็มีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะต้องต้องแนะนำนะคะนิดนึงว่ากองนี้นะคะบางครั้งก็อาจจะเป็นลักษณะของรักตัวเองนะคะดูแลตัวเองให้ดีก่อนค่อยช่วยเหลือคนอื่นแต่ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ช่วยเนาะแต่ในเรื่องของการทำกับพ่อแม่เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะทำบุญต่างๆนะคะถ้าคนคนหนึ่งที่เข้ามาดูในกองนี้เป็นคนที่ใจบุญสุนทานบางครั้งทำบุญเกินตัวทำบุญเยอะในจำนวนมากๆให้ไปทำบุญกับพ่อแม่หรือให้เงินพ่อแม่จะดีกว่านะคะเพราะบุญกุศลก็ได้ได้มากกว่าการทำบุญนะคะกับคนอื่นด้วยซ้ำไปหรือกับวัตถุใดๆก็ตามนะคะหรือการทำทานด้วยเงินนะคะแนะนำให้ทำบุญกับพ่อแม่ให้เงินพ่อแม่จะดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ให้คุณทำบุญเนาะในวัดในอะไรเงี้ยนะคะก็ทำได้แต่อาจจะต้องอ่า ให้น้อยลงนะคะเพราะว่าดูแล้วกองกองนะคุณจะเป็นคนที่มีใจบุญสุนทานบางครั้งที่สงสารบางครั้งนะคะอาจโดนโกงโดนหลอกได้จนหมดตัวเหมือนกับคนที่มีฐานะร่ำรวยแล้วอาจจะนะคะหมดตัวได้ในช่วงอายุหนึ่งนะคะต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะว่าแต่ดูแล้วคุณเป็นคนที่มีบุญนะคะหนุนเก่าก็ไม่ได้ตกทุกข์ได้ยากหรอกนะคะเหมือนกับชีวิต ขึ้นก็ขึ้นสุดเลยแต่ถ้ามันตกเนี่ยมันจะต่ำสุดเลยนะคะต้องบอกอย่างนี้เพราะฉะนั้นแล้วการดูดวงครั้งนี้อยากให้เป็นไกด์ไลน์ว่าอย่าประมาทนะคะเหมือนกับคุณมีแล้วไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะมีตลอดไปหรือคุณยังไม่มีก็ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะลำบากตลอดไปเพราะดวงของคุณไม่ได้มีการเหมือนกับลำบากแบบตกต่ำแต่คุณจะหมดตัวหรือลำบากเพราะความเหมือนกับทำบุญหรือช่วยเหลือคนอื่นนะคะหรือไว้ใจคนอื่นมากเกินไปนะคะในเรื่องของธุรกิจก็อาจจะโดนโกงหรือการให้คนยืมเงินก็อาจจะไม่ได้คืนในลักษณะนี้แต่ดวงของคุณถ้าได้ขึ้นแล้วก็คือสุดยอดนะคะก็คือหมายถึงว่าขึ้นสุดๆเลยแต่ถ้าตกเนี่ยมันก็จะตกต่ำในสุดแล้วมันจะเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดนะคะ บางคนได้คู่ดีก็ดีไปบางคนไม่ได้คู่ดีก็คือเหมือนกับว่านั้นแหละอาจจะสูญเงินกับคู่อย่างนี้ก็ได้นะคะหรือสูญเงินกับคนที่คุณรัก อย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วดวงดวงไข่ที่เลือกในกองนี้เนี่ย นะคะคุณเป็นคนที่มีบุญหนุนเก่านะคะมีบารมีทำอะไรสำเร็จตุ้งโลดนะคะแต่ในลักษณะข้อควรระมัดระวังคนใกล้ตัวหรือคนที่คุณคิดว่าดีที่สุดอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะเพราะคุณคน คุณถ้าโดนโกงแล้วมันจะหมดเป็นก้อนใหญ่เลยนะคะ ลักษณะนี้เนาะแต่ถามว่ารวยไหมไม่ได้ลำบากนะคะ รวยแต่อย่าใช้ชีวิตแบบประมาทนะคะกองกองนี้คุณเป็นคนที่ไม่ได้ตกต่ำหรือไม่แย่หรือฐานะอะนะคะ สรุปให้แล้วกันว่ามีฐานะที่ร่ำรวยมั่นคง สามารถที่จะช่วยเหลือใครๆก็ได้ญาติพี่น้องพ่อแม่ได้ แต่ให้อยู่ในความพอดีหรืออย่ามากจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกองเนี้ยก็คือทำอะไรให้พอดีพอประมาณ นะคุณอาจจะไม่ได้ทำบุญเอาหน้าหรอกแต่คุณอยากทำเพราะว่าคุณอยากอยากทำจริงๆนะคะ แต่บางครั้งมันเกินไปมันเยอะเกินไป มันเกินความจำเป็นนะคะ เพราะวันหนึ่งถ้าคุณไม่มีเลยเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีใครที่จะสามารถช่วยคุณได้ คุณเป็นคนที่ช่วยคนอื่นได้ แต่คนอื่นไม่สามารถที่จะช่วยคุณได้บอกอย่างนี้แล้วกันนะคะ เอ็นดูเขาไว้แล้วค่ะ ถ้าเป็นคนไกลคนไกลตัวหรือคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนแค่คนรู้จักใดๆก็ตามนะคะ หรือคนไม่รู้จักนะคะ เพราะฉะนั้นกองเนี้ย ทำอะไรให้อยู่ในความพอดีนะคะ แล้วชีวิตคุณจะมีแต่คำว่า มีเงินฐานะมั่นคงและร่ำรวยอยากได้รายได้ อยากช่วยใครได้หมดนะคะ กองนี้ก็คือนะคะรวยนะคะ แต่มีเกณฑ์ที่จะนะคะโดนโกงได้หรือเงินหมดได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะคะ มาดูกองที่สองนะคะ กองที่สองนะคะ ถามว่านะคะ คุณจะรวยไหมนะคะ หรือคนคนนี้นะคะ เลือกกองไพ่กองเนี้ยนะคะ จะรวยไหมนะคะ กองนี้ต้องบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณจะเป็นคนเลือกทางเดินเองนะคะ บางคนอาจจะอาจจะอยู่ในในที่เกิดมาในฐานะที่ร่ำรวย แต่คุณอาจจะไปรวยด้วยตัวของคุณเอง คือไม่อยากจะอาศัยใครอะนะคะ แต่กองกองนี้แรกๆอาจจะลำบากหรือดิ้นรนด้วยตนเอง แต่ในที่สุดแล้วนะคะบั้นปลายชีวิตคุณรวยแน่นอนนะคะ กองเนี้ยนะคะ แต่ต้นๆคุณอาจจะลำบาก เหมือนกับดิ้นรนนะคะ เพราะคุณเลือกทางเดินเอง เพราะบางคนอาจจะมาจากรากฐานที่มีฐานะพ่อแม่ร่ำรวยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณอยู่กับพ่อแม่นะคุณก็ไม่ได้ลำบากหรอก แต่คุณอาจจะโยกย้ายไปอยู่คนเดียวสันโดษ รักสันโดษ รักการเดินทาง รักการดิ้นรนนะคะ ก็คือคุณจะลำบากในช่วงของวัยรุ่นนะคะ หรือคนตัวคนเดียว เพราะฉะนั้นแล้วกว่าจะกว่าจะสำเร็จมันก็ต้องใช้ระยะเวลานะคะ ช้าแต่สำเร็จกองเนี่ยนะคะ ช้าแต่รวย นั่นก็หมายถึงว่าคุณอาจจะรวยในบั้นปลายชีวิตในหลักสี่สิบอัพขึ้นไปนะคะ ก็สรุปแล้วกันเนาะกองนี้ไม่ได้มีอะไร มากนะคะ ก็คือรวยแต่อาจจะช้าหน่อย เพราะคุณชอบที่จะลงมือทำด้วยตัวของคุณเองนะคะสำหรับกองนี้ มาดูกองที่สามนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะถามว่า จะรวยไหมหรือคนคนนี้จะรวยไหมที่เลือกกองนี้นะคะ เอ่อต้องบอกว่านะคะกองกองนี้นะคะเป็นอะไรที่คุณมีต้นทุนที่ดีเยี่ยมอยู่แล้วเพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เรียนสูงหรือแม้กระทั่งคุณอาจจะเป็นคนที่มีความอดทนสูงมีความใฝ่สูงใฝ่ดีนะคะสำหรับใครถ้าไม่เรียนเนี่ยก็เหมือนมีความสามารถเฉพาะทางเป็นแบบอาชีพได้นะคะอย่างเช่นเป็นพยาบาลทหารตำรวจหรือเป็นพวกที่รักสวยรักงามอย่างเช่นช่างเสริมสวยหรือ ไม่ว่าจะเป็น ก่อสร้างต่างๆนะคะลักษณะโดดเด่นเพราะฉะนั้นแล้วคุณกองนี้นะคะไม่ได้ลำบากนะคะเพราะว่าคุณไปอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถทำเงินได้อย่างดีนะคะกองกองนี้จะค่อยเริ่มเริ่มมีมีฐานะนะคะไปเรื่อยๆแล้วก็ฐานะค่อนข้างจะดีในบั้นปลายชีวิตหรือบางคนอาจจะมี ความประสบความสำเร็จเร็วนะคะในช่วงของวัยทำงานก็มีเงินเข้ารัวๆละนะคะจะเป็นลักษณะนี้นะคะชีวิตคนที่เลือกกองเนี้ยไม่ได้ลำบากนะคะแต่ถามว่ารวยไหมนะคะมีทุกอย่างแล้วกันนะคะต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณอยากได้อะไรได้นะคะแต่คุณจะเป็นคนลักษณะของการทำงานกว่าจะได้มา ได้มาจนคำว่าร่ำรวยน่ะก็เหนื่อยหนาสาหัสคือทำจริงๆอ่ะนะคะลงมือทำจริงๆทำงานจริงๆไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการได้โชคแบบฟลุกๆได้อะไรมาแบบไม่คาดคิดหรือได้ได้มาโดยที่ไม่ได้ทำงานนะคะเพราะฉะนั้นแล้วกองกองนี้จะรวยด้วยน้ำมือของคุณเองให้ลงมือทำอย่าไปหวังจากคนอื่นนะคะแม้บางคนอาจจะได้คู่รวย ตัวเองก็เหมือนกับ ไม่ใช่ตัวตนของคุณที่จะไปอาศัยคนอื่นนะคะแต่โดยรวมคุณจะเป็นคนที่ส่วนมากจะรวยด้วยธุรกิจส่วนตัวหรืออาชีพเฉพาะทางนะคะอาชีพเฉพาะทางแต่ถ้าเป็นลูกจ้างแบบเอ่อ เอ่อธรรมดาธรรมดาอย่างออฟฟิศหรือพนักงานบริษัทอะไรเงี้ยอาจจะช้านะคะหรือหรืออาจจะเป็นไปในลักษณะของการอยากได้รายได้แต่เป็นหนี้ต้องจ่ายทุกเดือนทุกเดือนเหมือนกับต้องต้องทำงานใช้หนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณไปในทางที่เหมือนทำธุรกิจส่วนตัวทำงานสายอาชีพนะคะหรือทำแบบ เฉพาะทางเนี่ยคุณจะรวยเร็วนะคะกองนี้ต้องบอกเลยแต่สรุปก็คือนะนะคะคุณจะมีเงินแล้วก็อยากได้รายได้นะคะรวยนะคะกองกองนี้แต่เป็นคุณจะเป็นในลักษณะของบางครั้งอาจจะเป็นใช้เงิน เยอะจน บางครั้งมีเยอะก็ใช้เยอะนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของการรวยหนี้นะคะเหมือนกับมีบ้านใหญ่โตมโหฬารแต่หนี้เยอะแต่คุณก็สามารถที่จะ หมุนเงินได้อะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนี้เครดิตดีนะคะนั่นแหละทำอะไรได้ผ่านหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ไม่ได้แย่นะคะกองนี้ก็คืออยากได้รายได้ชี้รายได้นะคะคือชีวิตสบายในในช่วงของ หลักหลักสามหลักสี่เลยนะคะกลางๆนะคะช่วงกลางๆหรือวัยทำงานก็ก็สบายในเรื่องของการอยากได้รายได้แต่คุณจะเหนื่อยในเรื่องของการทำงานหนักเพราะว่าเหมือนกับบางคนทำอะไรด้วยด้วยตนเองทั้งหมดเลยในเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือบางคนเนี่ยเออเหมือนกับเป็นหัวหน้าครอบครัวมันก็เลยต้องเหนื่อยกับกว่าคนอื่นนะคะเพราะดูแล้วคุณจะเป็นคนที่มีความคิดดีนะคะความเป็นคนขยันเป็นคนที่เก่งนะคะคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าคุณกองนี้ที่เลือกกองนี้ไม่ว่าจะเป็นเพศใดๆเพศที่หญิงชายหรือเพศที่สามเนี่ยคุณจะเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นผู้นำนะคะหรือเงินเนี่ย ก็คุณนั่นแหละที่บริหารนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ใช้เงินอย่างระมัดระวังเนาะเพราะว่าเงินเข้ามาบางช่วงอาจจะอาจจะใช้จ่ายไปเยอะเกินนะคะมันจะเป็นอยู่ช่วงหนึ่งนะคะแต่ก็จะพลิกผันไปในทางที่ดีสรุปก็คือนะคะก็ รวยนะคะรวยในในที่สุดก็รวยแต่ต้องเหนื่อยนะคะเพราะว่าต้องทำด้วยด้วยน้ำมือของตัวเองนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะพบกันใหม่คลิปนี้คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ